มาถึงเรื่องโจทย์ปัญหาในหนังสือเรียนป.6 เล่ม 1 หน้า 81 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 2.7 ในเรื่องโจทย์ปัญหานี่จะมีแบบฝึกหัดหลายแบบฝึกหัดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอันเนาะ มาอันแรก เดี๋ยวเราจะคิดแล้วก็ ดูวิธีคิดพร้อมกันตรงนี้เนาะ ถ้าจะต้องนำไปเขียน แสดงวิธีทำให้ดูจริงๆ 4 ข้อเนี่ย เชื่อว่าน่าจะใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ ซึ่งมันจะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราลองดูวิธีคิดวิธีคำนวณแล้วเราก็ลองนำไปเขียนลงในกระดาษดูนะคะ เพื่อจะส่งคุณครูที่โรงเรียนเนาะ ถ้าได้ไม่ได้ยังไงลองคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ ถ้ายังไงเผื่อมีโอกาสจะมาแสดงเป็นวิธีทำให้ดูเนาะ มาเริ่มที่ข้อแรกเขาบอกว่านุ่นวิ่ง วันเสาร์เนาะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ได้เท่านี้ ทีนี้เขาถามว่าใน2วันนี้ใน2วันนุ่นวิ่งออกกำลังกาย เฉลี่ยวันละหมายความว่าใน1วันเนี่ย ได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะหาเฉลี่ยได้จะหาเฉลี่ยเนี่ยก็คือรู้แล้วเห็นคำนี้ก็คือเครื่องหมายหารเนาะ นำไปหารนั่นแหละหาร2เนี่ยเพราะ2วันเนาะแต่จะนำไปหารได้ก็ต้องมาดูก่อนว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยเขาวิ่งได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราก็ต้องนำ3เศษ3ส่วน10เนี่ยไปบวกกับ4เศษ1ส่วน4เนาะซึ่งจะมีค่าเป็นทำให้เป็นเศษเกินแล้วกัน เศษ33ส่วน10บวกเศษ17ส่วน เศษ17ส่วน4เนาะก็จะได้เป็น66ส่วน20บวกเศษ85ส่วน20บวกกันก็จะได้เป็น151ส่วน20โอ้ย นี่ขนาดยังไม่เสร็จวิธีทำนะยังยาวขนาดนี้ใช่ไหมทีนี้บางคนบอกว่าตรงนี้ได้แล้วบวกเสร็จแล้วต้องทำเป็นจำนวนคละเลยไหมยังไม่ต้องนะอย่าลืมว่าเรายังไม่เสร็จเนาะเพราะว่าเราต้องนำมาเฉลี่ยคือนำมาหารทีนี้อยากรู้ว่าหารเท่าไหร่ก็เฉลี่ย2วันไงคะเพราะฉะนั้นก็ต้องนำมาหารด้วย2 151ส่วน20หารด้วย2ก็คือ151ส่วนด้วย20คูณด้วยเศษ1ส่วน2ก็ตัดทอนไม่ได้ก็คูณไปเลยค่ะ151ส่วน40ทำเป็นจำนวนคละก็ได้เป็น3เศษ31ส่วน40โอ้เสร็จแล้วกว่าจะเสร็จนะคะเนี่ย นี่เลยค่ะตอบเท่านี้นะ อ่ะต่อมาข้อ 2 ข้อ 2 ขิมซื้อหมึก1เศษ5ส่วน8กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ240 บาทอ่ะประโยคนี้1ประโยคเนาะ และซื้อกุ้ง1เศษ3ส่วน5กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ320 บาท ขิมจ่ายเงินซื้อทั้งหมด เท่าใดแสดงว่าเราต้องหามาก่อนว่า หมึก เป็นเงินกี่บาท กุ้ง เป็นเงินกี่บาท ทีนี้เรามาดูหมึกจะหาว่าหมึกเป็นเงินกี่บาทก็ต้องนำ1เศษ5ส่วน8คูณกับ240เนาะซึ่งจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ จะได้เป็น390ขออนุญาตคิดเลยเนาะเดี๋ยวพื้นที่ไม่พอนะคะ ได้390 บาทนะคือหมึกเนาะทีนี้กุ้งคือ1เศษ3ส่วน5คูณ320ก็จะได้คำตอบเท่ากับ512 บาท ได้แล้วว่า หมึก390กุ้ง เท่าไหร่เอ่ย512อยากรู้ว่าทั้งหมดเราก็ต้องนำ390บวก512ซึ่งมีค่าเท่ากับ902 บาท ข้อนี้ตอบ902 บาท เสร็จแล้วนะข้อ2นะ ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยใครยังไม่ได้ไม่เข้าใจตรงไหนอยากให้แสดงวิธีทำอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลยถ้าคอมเมนต์เยอะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆมันใช้เวลาเยอะเนาะในแต่ละข้อนะคะถ้าจะให้เขียนแบบละเอียดเลยเนาะ1ข้ออาจจะแบบ1หน้ากระดาษเลยนะคะ อ่ะมาข้อ3ข้อ3จะยาวนิดนึงนะคะเขาบอกว่าในการเข้าค่ายเนี่ย ครูแบ่งเชือก6หมู่ หมู่ละเท่านี้เพื่อทำราวตากผ้าอ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกันว่าเขาทำอะไรบ้างมีทำราวตากผ้า มีอะไรอีกคะ ใช้กิจกรรมผูกเงื่อน แล้วก็ใช้และสุดท้ายก็เหลืออ่ะมีอยู่3อย่างนี้แล้วกันเนาะอันดับแรกเราก็ต้องหามาก่อนว่าเขาใช้ทำราวตากผ้าเท่าไหร่อยากรู้ว่าใช้ทำราวตากผ้าเท่าไหร่ก็มี6หมู่หมู่ละเท่านี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องนำ6คูณ5เศษ1ส่วน2ซึ่งมีค่าเท่ากับ33ทุกคนลองไปคิดดูนะ ได้33นะคะและ ทำผูกเงื่อนเนี่ยให้11คนคนละเท่านี้เนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น11คูณ1เศษ2ส่วน5เท่ากับเศษ77ส่วน5นั่นเองนะคะเศษ77ส่วน5หมดยังหมดยัง และไอ้ที่ยังเหลือเนี่ยคือเท่านี้เขาถามว่าเดิมมีเชือกยาวเท่าไหร่ก็คือถามตอนแรกนั่นแหละถามตอนแรกก่อนที่จะแบ่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นำนี่เลยค่ะที่เหลือ บวกกับที่ใช้ผูกเงื่อนบวกกับที่ใช้ทำราวตากผ้า ก็จะได้เป็น33บวก เศษ77ส่วน5แล้วก็บวก2เศษ3ส่วน4ซึ่งจะได้คำตอบคือ51เศษ3ส่วน20นั่นเองนะคะคำตอบอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เองนะคะตรงนี้นะ51เศษ3ส่วน20เมตรนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อ4ข้อสุดท้ายข้อ4นะคะเขาบอกว่าลุงเนี่ยแบ่งน้ำตาลมะพร้าวใส่ถุง ถุงละเศษ1ส่วน2กิโลกรัมเนาะมีน้ำตาลมะพร้าว40กิโลกรัมนะคะและน้ำตาลโตนด15กิโลกรัมใส่ถุงถุงละเท่านี้ต้องใช้ถุงทั้งหมดกี่ใบต้องใช้ถุงทั้งหมดกี่ใบอันดับแรกเราก็มาดูก่อน น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวขอเขียนสั้นๆแล้วกันเนาะ มะพร้าว เท่าไหร่นะลูก40หารด้วยเศษ1ส่วน2เนาะเพราะอยากรู้ว่าใช้กี่ถุงใช่ไหมก็ ข้อนี้มีพื้นที่ขออนุญาตเขียนให้ดูสักหนึ่งข้อแล้วกันเนาะ40คูณเศษ2ส่วน1เพราะฉะนั้นก็ใช้กี่ใบเอ่ย80ใบ80ใบ และอะไรอีกคะ และตะโนดตะโนดขอเขียนตรงนี้ละกัน ตะโนด15กิโลถุงละเศษ3ส่วน5ก็จะเท่ากับ15คูณเศษ5ส่วน3เนาะ3 1 3 3 5 15เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ25ใบ25ใบเขาถามว่าต้องใช้ถุงทั้งหมดต้องใช้ถุงทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องนำ80ใบบวกกับ25ใบนะคะก็จะเป็น80บวก25เท่ากับ105ใบเสร็จแล้วเรียบร้อย4ข้อนี้เนาะ105ใบอย่างที่บอกว่าถ้าอยากให้แสดงวิธีทำให้ดูถ้ายังไม่เข้าใจอีกนะคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะตรงนี้เนาะเพราะว่า เนี่ยขนาดเราไม่ได้แสดงวิธีทำทีละข้อนะยังใช้เวลาเยอะขนาดนี้เนาะ โอเคแต่สำหรับคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ